ถักทายสบายดีพี่น้องบัสุขุสุคนพบพอะกันคือเก่ากับแม่ข้อมมีพี่น้องเันีให้ไปไพ่มาหือมันในสวนหือไปปันผีปันนนองกินมันเป็นหัวและมันแก้วที่เท่าแม่ปลูกไว้เนาะคุดยากยากได้แต่งแต่งอานางลงคุดคุด น้ดเช้ากับเห็นล่องกับอยากปบพี่น้องเลยเาสบายดีซื้อกระบุงบักใหญ่เลยพี่น้องเลยวันนี้นะเป็นอะไรเมย์นะเอยแล้วคือปุปุอยู่งบบัใหญ่กับคูดรถเอือมันเบิดใหญ่เท่านั้นแหละอ่าพอจะครัวจะ้างเลย ไปดีพี่น้องวันนี้ยายกุดออกมาหือมันได้ชายญาใหม่หน่อยใจอยู่กับหอแจ๊กแล้วเลยชายญาใหม่นี่พี่น้องเลยยายกุดยายเหี้ยคนที่จะเป็นยายกุศลเออคนดีๆก็ได้เป็นยายกุศลโสดสตาร์วัฒนาเพราะเกินมาแข่งค้ารบพม่านะพม่าเสียตอนอายุสามสิบกว่า <laughs> พามาถือตัดกำหนดเตะกำหนดเราเองมาได้แล <laughs> ้วเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพนห้าก,ก็เริ่มมานะเขาหัวเขาส่วนพี่น้องเลยท้งเอ่ยก,กับห้ากระปูกบอกผีกแล้วมันนี้ให้เพนมาหือมันซอย พอเดีปั่นกันกินทัางนี้เป็นมันแดงเนาะเอ่ยหัวแดงเนาะใจขาวใจขาวอันนี้เนาะแถ่น่ะ,นะหัวมันเดอน้อเนาะเหลาะไปนั่งทางมันแตะขึ้นผุนี่นดินมันอย่างแน่เนาะหัวดินหินแห่ ดินดาผสมหินแห่คุดแล้วมันแต่งแต่บัดยามพ้นบัดเนียวด้นี่เอ้ยไปก็บ่ได้จนั่นน่ะยุ้มเกบบัดยามแรกนนี่คุดแน่นไปแต่งแต่งติดตามับสมมื้อนี้หื้อมันสิได้เต็มกระบุงอยู่บ่พี่น้องให้เอ้ยผเพิ่นถือกระบุงบักใหญ่มาโลดว่บ่ต้องถือกระตาเนาะ จากเห็นเห็นสวนมันนาอือคืออยู่แถวมัอนี่ต้องเต็มแหละกระบุงนี่นะอีายเม่ก็คุดเป็นบันน่ออีายเม่เนี่อ้าอีายเม่ฮะ คุดในใช่ป่ะจันเห็นเห็บแตกละวคุดโลดมันก็เห็บไปเบิดแล้วของดินด้าคุยเห็บนนนเห็บนนนโยนหึบหุบมาหัวขาวได้เอ้ากระดาหัวบักใหญ่ยาวได้เอ้ยมันยาวได้ใจแหล่ อยู่อยู่เพื่อนค่ะกันอยู่หน้าชวดแหลกไปเบิดลช่างเสือช่างอะไรตัวแหลกกับต่างหากตัวแหลกกับมีมันมีชารสีนวหุอีเม่แล้วมันเนบไปนี่ทันนอย่างนี้ยูมี่จะหน้าไงทพันใจแหลกอันนี้หัวขาวหัวขาวใจแหลกกาดแหลกใจแหลกเป็นหัวยาวแบบนี้ หัวมันแทงลงได้ดีมันกิหัวใหญ่นะอนี่น่ะงมเรียนพวกเดี๋ยวเอาลงไปไหว้แคมหัวเองสองหมองให้บุมจะม่าเป็นหัวจังเป็นแล้วเป็นชายเนาะอืมติดคู่มันยาวไปหอดผุนบ่อหนกันหน่อยเออแม่ฮักสับหู คือให้ก็คืออะไบัดลากหน่ก็ออกยากยากในดินอันนี้นะเนียวอือปล่อยออกนั่นแถนแหละประตูทางต้นนั่นแหละทางขนาดใหญ่อันต้นเปลือกแหล่นี่เปลือกแดงนี่น่ะใจขาว โอ้ยในเมย์นะได้หัวคือผู้เจ้าขากคนในน่อยห้อยเนียวขากได้ปัดเตาคือสกุศลอ่โอ้ยวันศุกได้หัวใหญ่ฮึ่มคนในน้อยพ่อหัวใหญ่ตั้งสงกเลยพ่นดิน Băm lùng lại ở nhà của Luca. cả. được khoai bam lùng để ngồi kin em mầm bước kẹt đi ăn bôi nhai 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 thì tôi nói anh đây đại nhã dụng tôi nói 3 lô cả, tôi bảo bỏ không có nữ bớt tất cả bình rồi bỏ đại nhã. Ừ. Mẹ nghèo cho họ lô, 3 lô 3 lô mẹ này. Nhảy nọ, cái mà có 2 lô khèng. Ừ. Cái này nhảy này. 2 lô khèng đấy không? 2 lô หัวใหญ่ที่สุดในรอบมือหอากับพ่อ้ากับพ่อแม่ค่อมนั่งบ่ได้พี่น้องค่ำหัวพุง่งใจอยากขาดนั่งคุดโหลดมันหยอมันทาง้าใจอยากขาดคุดได้มันช่องหัวถิมเสียมให้ล้านอีกละ่ะทารุ่นทาส้มพี่น้องหลังจากที่คุด เหลาะถั่วบดสวนนี่จะได้เต็มกระบุงอยู่บอจอบเบิ่งอีกก่อนได้กระบุงนี่เด้นี่ได้ลลยเติบเลยนะพี่น้องเลยคุดตกคุยตกไงพี่น้องเลยเป็นน้องค่อมกับนังจูคู่เลยคุดคุ้มเดียวได้ไลยเติบได้พี่น้องเ้ยเป็นน้องค่อมกันบางได้นี่ยบ่มีมือกล่องถ่ายหายคุดเองตักคุยตาไงมาเบิ่งกูปพี่น้องวันนี้พูดีนี่เบิ่งดูเม่ค่อมคุดได้นี่พี่น้องมีต่หัวใหญ่ๆพ่น่ะพู ขุดคุ้มเดียวแม่มานนี่ขุดมนันเลยนั่งเม่ผูกอันนั้นเราลาะหอบทิพย์ได้แต่หัวนี่ยหน่อยเน่ๆอ้โหเนออันคุ้มเดียวนี่ได้หนึ่งสองสามสี่หาหัวหาหัวคุ้มเดียวเหนือน้อยหัวบางใหญ่นะ่ะเอออ,อาสะออนนั่งคุดอร่ากอนเลือกเลย คุ้มเดียวหาหัวบักใหญ่หาหัวหน้อยบ่ได้นับได้หันหัวหัวสามนิ้นได้นี่มาลองปองแปลงนี่ม่แต่แอันนั้นบ่ได้นับง่ยพี่อ้าตัวนี้น่ะบ่ได้คุดก็เห็นหัวแม่แม่แมบางแน่นี่เป็นคู่เลยอือออือ,นนอเอาดอนนี่เลือกเลือกกระบุ้งแท้ๆเอาดอนอดอนี่เห็ดบ่ัวหน้อยเห็ดบ่บจังเมื่อ จังหวะเบิ่งโมงก่อนเป็นอ,อะไรเมย์นนเหมยลายเออเออลูกไปในแซกเ็นตัว,ว่ามันเห็นว่าดินแนวนี่กับหมักเป็นอยู่ได้พี่น้องเลยอ่าดินแหน,นียดแต่งแต่งก็ได้ ขุดไปขุดมาเต pues ็มกระบุงสงสัยสีะนะยายกุดกับยายกุดกับนังเมีสิได้ห้ามเหเมื่ออะไรป่ะนี่โอ uh ้โห่อแต่เห็นแตกเหอพี่นอกไอ้ลูกไปในชายแมนเบิร์ดว่ามันนะ ปนแม่แม่เอาหลอกเขียนมาอยู่ใส่แม่ห้ามไปแยงก่อนนะว่าผู้ตี่อ่ะแบกตายใส่บ้าใส่บ้าพูดไลยห้ามไปตูบน้อยวูด ไปปั้นบอกหามเมื่อบอกมันแล้วร้นแม่หาาม,มาเพื่อนบอกมันแล้วร้อนมาปั้นอยู่เพื่อนพูน,นไปไปสิห้ามประหารปั้นแล้วสิห้ามมาผีอีกเด้นเนะดะอน <c oughs> อ่ะพี่น้องเกยคลิปวิดีโอหา้ามาคอน,นี่กระซิได้ล่าพี่ล่าน้องไก็จำหนิก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามหับส้มคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบโมขอบใจพี่น้องห่วงหนะที่เขามาหับส้มคลิปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี